คันนี้บอกเลยห้ามพลาดครับ Honda HR-V 1.8e ปี 15 สีน้ำเงิน SUV crossover สุดคุ้มครับ ราคาเพียง 379,000 ครับ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 7,000 เท่านั้นนะครับผม ครบทุกฟังก์ชันที่ต้องการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจอกลางกล้องถอยเบรกมือไฟฟ้านะฮะ ปุ่ม Push Start นะครับ มาพร้อมเกียร์แบบ Paddle Shift นะฮะ เบาะหนังสภาพสวยครับ ยางปีใหม่ 2024 กุญแจสำรองมีให้ครบ 2 ดอกเลยนะครับ ใครที่กำลังมองหารถครอบครัวประหยัดฟังก์ชันจัดเต็มนะฮะ ต้องดูคลิปนี้ให้จบ เพราะผมจะพาชมทุกมุมนะครับ รอบคันภายนอกภายในด้านท้ายห้องเครื่อง เช็คสภาพให้ชัดๆ ก่อนที่จะตัดสินใจจองนะครับ ห้ามพลาดนะครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพามาดูรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะฮะราคานี้บอกเลยได้ว่าโคตรถูกครับสำหรับตัว SUV Style Crossover นะครับที่ Option มาแบบแน่นๆ ครบๆนะฮะคันนี้คือ Honda HR-V นะฮะ 1.8e ปี 15 ได้เป็นสีน้ำเงินสีนี้เนี่ยก็ต้องบอกไว้เลยว่าไม่ได้มีมาบ่อยๆนะแล้วก็ไม่ได้เห็นวิ่งบนท้องถนนเท่าไหร่นะสำหรับสีนี้นะฮะผมว่าสวยมากๆเลยนะครับเลขไมล์อยู่ที่ประมาณ 170,000 ครับราคาเพียง 379,000 บาทเท่านั้นครับคันนี้ก็ออกรถฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 7,000 บาทครับผมใครสนใจรีบจองด่วนนะครับเพราะว่าราคานี้ไม่ได้เข้ามาบ่อยๆแล้วก็มีกุญแจให้ครบสำรอง 2 ดอกด้วยนะครับผม มาดูดีไซน์ด้านหน้าของตัวรถกันก่อนเลยนะครับผม สำหรับด้านหน้าเนี่ยก็จะมาในโทนสีดำนะตัดกับโครเมียมนะฮะดูสปอร์ตแล้วก็หรูหราครับผมนะฮะคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ผ่านการเก็บงานหรือว่าเก็บรายละเอียดใดๆเลยนะครับผมอาจจะมีรอยด่างๆแล้วก็ตำหนิไปบ้างเล็กน้อยเดี๋ยวมีการทำความสะอาดดูแลเพิ่มเติมให้อีกทีหนึ่งนะครับผมแต่ว่าวันนี้ผมพาชมสภาพดิบสภาพแรกรับกันก่อนเลยนะครับผมส่วนตัวไฟหน้าเนี่ยเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับมาพร้อมไฟ Daytime Running Light นะครับมีมาให้ครบแล้วนะครับผมในส่วนของตัวไฟตัดหมอกก็มีนะครับกันชนด้านหน้าสภาพสวยครับไม่มีริ้วรอยนะครับผมไม่มีริ้วรอยการชนหนักใดๆมาส่วนไฟด้านหน้าฝั่งนี้ต้องบอกไว้เลยว่ามันเหลืองนะฮะเดี๋ยวมีการขัดไฟแล้วก็สปาเพิ่มให้อีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมดูแลให้นะครับฝากระโปรงเดิมครับไม่ได้มีการแกะซ่อมแกะเปลี่ยนหรือว่าแกะทำสีนะฮะสีใสๆบางๆเดิมๆเลยนะครับผมรถมีรับประกันให้นะครับไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำหรือว่าตัดต่อมานะครับหากซื้อไปแล้วตรวจพบเจอภายหลังยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวน 100% เต็มนะครับผมนะฮะใครที่สนใจคันนี้อยู่ต่างจังหวัดนะครับผมแนะนำดูคลิปนี้ให้จบนะฮะจะได้เห็นถึงรายละเอียดแบบชัดเจนแล้วก็ตรงไปตรงมาแบบว่าดิบๆเลยก่อนที่รถจะนำไปปรับสภาพนะฮะนี่คือสภาพแรกรับของตัวรถเลยนะครับผม เนี่ยครับตัวด้านข้างนะฮะขอบของเขาชิดๆหน้าสนิทแบบนี้เลยนะครับผมซุ้มล้อเนี่ยก็จะเป็นสไตล์แบบ SUV นะฮะสวยงามครับผมล้อแม็กเดิมโรงงานครับขอบ 17 นิ้วนะฮะนี่สภาพสวยๆเลยนะฮะลายนี้ก็เป็นลายทรงสปอร์ตแบบนี้เลยนะฮะริ้วรอยการเบียดใดๆถือว่า ถ้าไม่มีครับ ถ้ามีก็ถือว่าน้อยมากครับ ยางดันลอปนะปี 2024 นะฮะ สภาพดอกยางเนี่ยคือยังลึกยังเหลือเลยนะซื้อไปใช้งานกันต่อยาวๆ เพราะมันเป็นสัปดาห์ยางเนี่ยปีสัปดาห์ 24 ปี 24 นะครับผมก็เป็นยางกลางปี 2024 นะฮะใช้งานยาวๆนะฮะดูภายในซุ้มล้อเดิมๆครับโช้คไม่ได้มีการตัดต่อหรือว่าโหลดเตี้ยใดๆเพิ่มมานะครับผมนะให้ดูสภาพดิบเลยแบบว่าให้เห็นฝุ่นตั้งแต่แรกรับกันก่อนแบบนี้เลยนะครับผมนะฮะไม่มีการกักข้อมูลไม่มีการหมกเม็ดแน่นอนครับสำหรับคันนี้พี่ๆได้ดูสภาพแรกรับแบบว่าตรงไปตรงมาแน่นอนครับ กระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อย เส้นสายด้านข้าง เหลี่ยมสันคมสวยชัดนะฮะตรงนี้อาจจะมีริ้วรอยบ้างนะครับเดี๋ยวขัดสีแล้วก็เก็บรายละเอียดให้อีกทีหนึ่งนะฮะไม่ต้องกังวลใจนะฮะรถของเราขายรถที่ปรับสภาพพร้อมใช้นะฮะจะมีการดูแลก่อนปล่อยนะก่อนส่งมอบเช็คน้ำมันเบรกช่วงลงช่วงล่างนะฮะแล้วก็ปรับสภาพสปาภายในถ่ายน้ำมันถ่ายของเหลวให้นะครับรับรองนะฮะวันที่รับรถเนี่ยทุกอย่างพร้อมใช้งานแน่นอนครับ ตัวเสาอากาศตัวรถนะก็เป็นแบบครีบฉลามทรงสปอร์ตแบบนี้ด้วยนะครับนี่หลังคาเดิมสีเดิมครับกุญแจสำรองมีให้ครบ 2 ดอกเลยนะครับคันนี้นะฮะถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆครับ 379,000 บาทเท่านั้นครับนะฮะถือว่าคุ้มๆเลยได้รถ SUV สไตล์ crossover กับตัว Honda HR-V ที่มาพร้อม Option แน่นๆ ไปใช้งานครับ ส่วนตัวมือจับประตูเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับผมตัวกุญแจเป็น Smart Entry นะฮะสามารถปลดล็อกรถที่มือจับประตูตรงนี้ได้เลยนะครับผม มาดูรายละเอียดภายในตัวรถกันครับ นี่นะฮะ ภายในตัวรถเนี่ยก็จะได้เป็นภายในโทนสีดำครับเบาะหนังสีดำดูสปอร์ตแล้วก็ทำความสะอาดง่ายครับผมเบาะยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะเบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยครับยังตึงยังแน่น ซื้อไปใช้งานกันต่อได้ยาวๆเลยนะครับนี่ตัวเบาะเนี่ยแทบไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยนะครับผมเบาะสวยมากเป็นเบาะหนังสีดำทรงสปอร์ต พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับ Option ทุกอย่างมาแบบครบๆแน่น ๆ เลยนะครับแผงประตูเดิมสภาพสวยไม่โทรมไม่ช้ำเนี่ยฮะสังเกตรอยอาร์คตรงประตูนะฮะโรงงานอยู่ครบๆแบบนี้เลยนะครับประตูเดิมไม่ได้มีการแกะซ่อมแกะเปลี่ยน ที่วางแขนใช้เป็นวัสดุหนังบุนุ่มอย่างดีตะเข็บเดินด้ายต่างๆ ครบถ้วน กระจกเป็นระบบไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับนะฮะมีเซ็นทรัลล็อกปรับพับกระจกไฟฟ้ามีให้เรียบร้อยนะครับตามซอกประตูนะฮะเดิมๆเลยครับไม่มีรอยเยิ้มไม่มีรอยไข ไม่มีรอยแกะ ไม่มีรอยทำสีนะฮะสีเดิมๆโรงงาน แป้นเบรกคันลงคันเร่งนะไม่มีร่องรอยสนิมหรือว่าร่องรอยการแกะงัดแงะใดๆมาครับตัวนี้ก็มีระบบนะฮะ Econ Mode นะในส่วนของโหมดประหยัดน้ำมันมาให้นะครับพวงมาลัยก็สวยนะครับหนังหุ้มอย่างดีไม่มีร่องไม่มีร่อน มีในส่วนของระบบ Cruise Control นะฮะปรับระบบเครื่องเสียงได้เลยนะฮะมาพร้อมเกียร์แบบ Paddle Shift นะฮะปรับเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยได้เลยครับ เดี๋ยวขออนุญาตจะลองสตาร์ทเครื่องให้ได้ฟังเสียงเครื่องยนต์แล้วก็ดูระบบต่างๆของตัวรถกันนะครับนะกุญแจก็อย่างที่แจ้งไปได้หน้าตาแบบนี้สำรองมีให้ครบ 2 ดอก คันนี้ถือว่าคุ้มมากคือต้องบอกไว้ว่า ราคานี้เนี่ยคุณได้ขับ HR-V ไปใช้ได้ขับ HR-V ที่แบบ Option แน่นๆ แบบนี้ไปใช้งานผมว่า ถือว่าคุ้มจริงๆนะฮะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 7,000 บาทเท่านั้นนะสำหรับคันนี้นะฮะ นะครับภายในเนี่ยตัวคอนโซลด้านหน้านะสีดำสนิทเลยนะฮะไม่มีซีดไม่มีจาง เจ้าของเดิมก็ถือว่าดูแลดีครับ ตัวนี้จะเป็นหน้าจอเดิมๆจากโรงงานนะฮะมาพร้อมกล้องถอยนะฮะเวลาเข้าเกียร์ถอยจะมีเส้นสายการกะระยะให้ นะสำหรับตัวแอร์เป็นแบบดิจิตอลนะฮะปรับอุณหภูมิออโต้แบบนี้เกียร์อัตโนมัติครับมาพร้อมเบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮมีให้ครบแล้วนะครับนะฮะสภาพภายในสวยๆเพดานตัวรถนะฮะไม่ได้มีรอยเจิมใดๆมาเลยนะสะอาดแบบนี้ซอกประตูเดิมๆไม่มีรอยเยิ้มไม่มีรอยทำสีสติกเกอร์เดิมโรงงานอยู่ครบ นะฮะไม่มีร่องรอยการไขการแกะครับผม เนี่ยเสียงเครื่องยนต์ก็ยังนิ่งๆแบบนี้ด้วยเลยนะครับผมนะฮะเป็นเครื่องยนต์ ล้วนน้ำมันล้วนนะฮะไม่ได้ผ่านการติดกงติดก๊าซใดๆมาครับมาเดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องก่อนนะครับ ใครสนใจทักเข้ามาด่วนเลยนะครับราคาแบบนี้นะฮะไปไวแน่นอนนะครับผมรีบมาถ่ายคลิปให้ได้ดูกันก่อนเลยนะครับสำหรับตัวจุดเด่นนะฮะตัวดีไซน์ของเขาก็การเปิดประตูด้านหลังก็จะอยู่ตรงนี้นะสำหรับตัว HR-V นะฮะดีไซน์ก็จะเป็นแบบนี้นะเข้าไปนั่งด้านในก็ถือว่าเป็นรถที่กว้างขวางนะนั่งสบายนะฮะพื้นที่ปลอดโปร่งครับเพราะว่ากระจกด้านหลังบานใหญ่นะฮะนั่งสบายมากครับผมเบาะหนังสีดำด้านหลังเนี่ยยังสามารถพับได้ 60-40 เพื่อที่จะเพิ่มพื้นที่การเก็บสัมภาระได้มากยิ่งขึ้นครับพื้นที่วางขาเหลือๆเลยนะครับผมนะฮะตอบโจทย์ครับกับรถที่เป็นใช้งานในครอบครัวก็ดีนะครับสำหรับคันนี้ครับผมแผงประตูเดิมเลยครับสภาพสวยไม่โทรมไม่ช้ำที่วางแขนวัสดุหนังทุกอย่างอยู่ในสภาพสมบูรณ์ตามซอกประตูเดิมๆตะเข็บเดิมนะฮะไม่มีรอยเยิ้มไม่มีรอยแกะไม่มีรอยทำสีครับ นะฮะราคาดีแบบนี้มีมาไม่บ่อยนะครับผมนะฮะใครติดตามช่องไว้เนี่ยได้อัปเดตก่อนใครเพื่อนแน่นอนครับนะอยากอัปเดตรถไวๆแบบนี้ก็ติดตามช่องไว้นะครับ แม็กด้านหลังฝั่งขวานะฮะสภาพสวยริ้วรอยการเบียดใดๆถ้าไม่มีแล้วก็ยางอย่างที่แจ้งไปเป็นปี 2024 ซื้อไปใช้งานกันต่อได้ยาวๆเลยยังไม่ต้องเปลี่ยนยางเลยนะครับผม มาดูด้านท้ายกันนะครับผม ด้านท้ายตัวรถเนี่ยเดิมๆครับไม่มีชนไม่มีบุบนะสภาพสวยเซ็นเซอร์ถอยมีให้2จุดนะฮะมีกล้องถอยให้ใช้งานได้ง่ายนะครับผมตัวฝากระโปรงด้านหลังก็เดิมครับผมนะฮะไฟเบรกด้านหลังแท้เดิมโรงงานนะฮะไม่ได้มีการเปลี่ยนสภาพโคมไฟเบรกใสๆสวยๆไม่มีรอยแตกรอยร้าวหรือว่ารอยชนใดๆมานะครับผมตัวนี้ก็รองรับน้ำมันได้ถึง E85 เลยนะครับก็ได้ในส่วนของเรื่องความประหยัด นะฮะด้านหลังมีตัวที่ปัดน้ำฝนกระจกด้านหลังพร้อมตัวไล่ฝ้ากระจกเป็น part เดิมโรงงานนะฮะปั๊ม Honda แบบนี้ชัดเจนแบบนี้นะฮะไม่ได้มีการเปลี่ยนหรือว่าไปอุบัติเหตุมาแน่นอนครับรับประกันนะครับรถไม่เคยชนหนักมาแน่นอนครับรถทุกคันที่ร้านเรานะฮะการันตีนะโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมไม่ชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำครับผม ด้านหลังเนี่ยพื้นที่เก็บสัมภาระเนี่ยถือว่ากว้างขวางเลยเป็นจุดเด่นของตัว HR-V หรือว่ารถสไตล์นี้เลยก็ว่าได้นะครับผมแล้วก็เบาะเนี่ยยังสามารถพับได้เป็นแบบ 60:40 เพิ่มพื้นที่การเก็บสัมภาระได้มากยิ่งขึ้น ราคา 379,000 บาทเท่านั้นครับคันนี้นะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 6,000 ปลายๆประมาณ 7,000 นะฮะประมาณนี้นะครับผมสนใจอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมเบอร์โทรอยู่ด้านล่างคลิป โทรมาได้ add ไลน์มาได้เลยนะครับผมรอรับสายอยู่ครับผม เนี่ยครับมาดูด้านท้ายนะซอกเดิมๆนะครับไม่มีร่องรอยการไขการแกะนะหัวน็อตเนี่ยดูได้เลยครับหัวน็อตเนี่ยมันจะไม่มีร่องรอยการไขการแกะประแจเพราะว่าถ้ามีการชนหนักจากด้านท้ายมาเปลี่ยนฝาท้ายมามันมีร่องรอยการไขให้เราเห็นแน่นอนครับอันนี้คือเช็คให้ดูแบบว่าให้เห็นถึงรายละเอียดแบบชัดเจนแล้วก็ตรงไปตรงมาเลยนะครับส่วนเรื่องการสปารถการเช็ครถก่อนปล่อยไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวเรามีการตรวจสภาพรถให้ทั้งหมด 274 รายการจากบริษัทชั้นนำนะครับบริษัทชิคนะฮะจากเยอรมันแล้วก็บริษัท Apple นะเป็นบริษัทนอกเข้ามาตรวจรถให้เรานะครับผมทั้งหมด 274 รายการว่าโครงสร้างตัวรถเดิมหรือเปล่ามีการจมน้ำมาหรือเปล่านะครับแล้วก็มีใบ cer ออกใบ cer ให้ด้วยนะครับสามารถนำใบ cer ไปยืนยันได้เลยนะครับผม เนี่ยครับแม็กด้านหลังฝั่งซ้ายสภาพสวยริ้วรอยการเบียดถ้าไม่มียางปีใหม่ 2024 ซื้อไปใช้งานยาวๆครับแผงประตูด้านหลังฝั่งซ้ายสวยเดิมไม่โทรมไม่ช้ำครับที่วางแขนตะเข็บเดินได้ต่างๆครบถ้วนสมบูรณ์ฟิล์มที่ติดมาให้ก็เป็นฟิล์มของลามิน่านะครับผมถือว่าได้ฟิล์มดีด้วยนะครับแต่เดี๋ยวเขารอเขาล้างรถแล้วก็สปารถเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะเดี๋ยวเช็คก่อนอีกทีหนึ่งเพราะว่าถ้าฟิล์มตัวไหนเสื่อมสภาพไปแล้วเดี๋ยวผมจะมีการเปลี่ยนฟิล์มให้ใหม่นะครับผมนะอันนี้คือสภาพดิบสภาพแรกรับพอดีรถมันยังไม่ได้ล้างนี่ให้ดูสภาพแบบแรกรับแบบเรียวๆแบบนี้เลยนะครับผมนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวล้างเสร็จเนี่ยเราก็จะมาเช็คดูว่ามี จุดสีตรงไหนที่ต้องเก็บงานเพิ่มหรือเปล่านะครับผมเราก็จะไปเก็บงานสีเพิ่มไปสปาทุกอย่างอย่างอื่นเพิ่มให้นะครับ แต่ว่าโดยรวมสภาพถือว่าสวยเลยนะครับคันนี้นะฮะราคาดีด้วย 379,000 นะฮะสนใจรีบจองเข้ามาด่วนนะครับเพราะว่าไปไวแน่นอนครับใครดูคลิปนี้แล้วนะครับบางทีแบบมาดูคลิปหลังจาก ลงไปแล้วประมาณเดือนนึงเนี่ยโทรมาเนี่ยคือรถมันไปแล้วแล้วก็สเปคนี้ผมไม่ได้มีมาบ่อยๆด้วยครับนานๆมาทีนะใครสนใจรีบทักเข้ามาด่วนเลยนะครับ นะแผ่นเพจตัวรถเดิมๆโรงงานครับเพจเดิมโรงงานนะไม่ได้มีการเปลี่ยนมานะครับผมไม่มีรอยพ่นสีหรือว่าทำสีใดๆมา Option ถือว่ามาแบบแน่นๆได้กุญแจ Smart Entry นะฮะเปิดปิดนะฮะแบบว่า ไม่ต้องใช้รีโมทนะฮะได้ทั้งซ้ายและขวาเลยนะฮะทั้งประตูฝั่งคนขับแล้วก็ประตูฝั่งผู้โดยสารเลยนะครับผม มาเดี๋ยวท่านมาเดี๋ยวเข้ามาดูในส่วนของรายละเอียดของห้องเครื่องกันบ้างนะครับ สำหรับตัวเครื่องยนต์นะครับเป็น 1.8 ลิตร iVTEC นะฮะเดิมๆแน่นๆไม่มีก๊าซแน่นอนครับแล้วก็ไม่เคยชนหนักไม่เคยจมน้ำครับชุดคานเดิมนะฮะน็อตไม่ขยับครับฝากระโปรงไม่เคยถอดนะฮะคันนี้ก็สภาพสวยเดิมนี่คือสภาพแรกรับส่วนแบตเตอรี่มีการเปลี่ยนมาให้แล้วนะฮะเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาปี 68 นะครับผมโช้คเดิมนะฮะนี่ผมคราบใบไม้ยังอยู่เลยนะครับคือแบบเรียวๆแบบนี้เลยนะครับผมนะให้ดูสภาพแรกรับแบบไม่มีการกักข้อมูลส่วนแผ่นกันความร้อนนะฮะสภาพตอนนี้เริ่มเย็นมาแล้วเดี๋ยวผมดูแลแล้วก็ น่าจะมีการดูแลเรื่องหนังให้ใหม่อีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวดูแลให้ครับเรื่องแผ่นกันความร้อน แต่ให้ดูได้เลยครับสติกเกอร์เดิมโรงงานนะฮะไม่ได้มีรอยพ่นสีทำสีมาครับหรือว่ารอยสาดสีใดๆมา ฝากระโปรงนะฮะรูระบายความร้อนยังคมยังสวย ไม่มีรอยบุบนะฮะนี่ครับซีลต่างๆเดิมๆโรงงานเลยนะครับผมน็อตไม่ขยับครับฝากระโปรงเดิมนะฮะน็อตไม่มีขยับ โครงสร้างหลักเดิมแน่นอนครับผมจุดยึดน็อตต่างๆ ไม่มีขยับคานด้านหน้านะฮะตรงๆสวยๆ ไม่ได้มีรอยบิดรอยเบี้ยวนะฮะรอยอาร์คเดิมโรงงานนะฮะอยู่ครบๆนะฮะดูได้เลยครับนี่นะที่ต้องบอกว่าเป็นโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมพวกนี้ก็คือน็อตแต่ละจุดไม่ขยับครับผมแล้วก็คานยังตรงๆสวยๆนะครับส่วนตรงไหนที่มันไม่สมบูรณ์เดี๋ยวดูแลปรับสภาพให้กันให้อีกทีหนึ่งนะครับผม ขออนุญาตบอกจุดเด่นของรถคันนี้เลยนะครับผมสำหรับใครที่อยากทราบจุดเด่นนะคันนี้ก็ได้ SUV crossover ที่ถือว่าราคาถูกมากครับเมื่อเทียบกับตลาดนะครับผม Option ครบนะฮะจอกล้องถอยเบรกมือไฟฟ้า push start นะฮะกุญแจสำรองมีครบ 2 ดอก ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ถอยอีกนะฮะแล้วก็ได้ยางใหม่ปี 2024 ใช้งานกันได้ยาวๆเลยนะฮะคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนถูกมากครับแค่เดือนละประมาณ 7,000 บาทเท่านั้นนะบอกเลยว่าราคานี้กับ Honda HR-V สภาพดีขนาดนี้ ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะฮะใครหารถ crossover นะครับราคาประหยัดรีบจองให้ทันนะครับติดต่อมาได้เบอร์โทรด้านล่างคลิป โทรมาได้แอดไลน์มาได้เลยนะครับเดี๋ยวจะพาชมคันจริงกันได้เลยนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ